นาฬิกาที่หายไปวันก่อนใช่ไหม ที่ส่งมาแล้วหายใช่ไหม อ๋อ เขาส่งมาให้แล้วเหรอ นี่ฮะ จะได้ดูเรือนจริงสักทีหนึ่ง วันนั้นมีแต่รูปอย่างเดียวครับ เรือนนี้ฮะ ที่ดูหายไปเหลือแต่ซองอย่างเดียว อุ้ย ใบประกันหล่นครับ ใบประกัน มันสวยมากถึงขนาดมันหายไปครับวันนั้น นี่ฮะ ลีกี้ครับ ยี่ห้อแท้นะฮะ เป็นแบรนด์ลีกี้นะฮะ กันน้ำแน่นอน ดูครับ สเปคใหม่มาฮะ ลวดลายครับ ความสวยงามทุกคน โอ้ย งามลายงามแท้ๆ พี่น้องครับ ดูฮะ ผมชอบมากเลยยี่ห้อนี้ เนี่ยฮะ ซื้อไว้ทำบุญบ้าง แจกลูกน้องบ้าง ใช้เองบ้างนะครับ เขาจะมีวันที่นะฮะ วันที่แบบ นี่ฮะ ดูดิ นี่ฮะ มีวันบอกด้วย วันที่ด้วย ปกติจะมีแค่วันที่เดียว นี่มีวันด้วย แล้วเข็มทุกเข็มเดินหมดนะฮะ อันนี้เขาล็อกไว้นะฮะ นะครับ ผมใส่ให้ดูนะฮะ ว่าสวยไหมนะครับ ก็เรือนนี้วันก่อนที่มันหายไปครับทุกคน ที่ว่าขนส่งมาแล้วมันหายไปอ่ะ เออ นี่ฮะ มันหายไป เห็นไหม สวยไหม สวยมากนะ ผมด้วยความที่เรามีผู้ติดตาม 1,100,000 คนครับ ช่องเรานะ ผมยื่นข้อเสนอไปว่า ผมเนี่ยได้รีวิวนาฬิกาทางบริษัทคุณไปหลายครั้งแล้ว เรือนรุ่นใหม่นี้ราคามันจะเปิดตัวมา 4,500 ผมขอให้กับ FC ผมได้ไหม สัก 100 ท่าน ได้ราคาหลักร้อยไป เขาบอกว่าได้ครับ ลองกดดูที่ตะกร้านะครับ ถ้าตะกร้าเหลือแค่หลักร้อยบาท ให้รีบกดซื้อนะฮะ กันน้ำสวยทนแน่นอนครับตัวนี้ แล้วสวยด้วยครับ มีใบรับประกันเรียบร้อยครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะ กดที่ตะกร้าได้เลยครับ